สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผม TatonkSpeed ครับ วันนี้มา บอกวิธี หรือเคล็ดลับนะครับ การถอดสเตอร์หน้านะครับ หรือว่าเฟืองตัวเล็กออกจากชามนะครับ บางคนใช้วิธีการหนีบแบบนี้นะครับ บางทีมันทำให้สเตอร์เสียนะครับ บิ่น หรือว่าเป็นรอยนะครับ วันนี้ผมบอกวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมทำนะครับ ใช้โซ่นะครับ ใส่ไว้ที่สเตอร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใช้คีมล็อกจับ สเตอร์ก็ไม่เป็นรอยแล้วครับ ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้บล็อก ขันออกนะครับ หรือว่ามีประแจก็ขันได้ครับ เสียงฝนดังมากครับ ตอนนี้ครับฝนเริ่มตกนะครับ ทีนี้มาถอดสเตอร์ออกจากชามนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือจับชามนะครับ ก็ใช้เหล็กหรือว่าใช้ไขควงนะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันอยู่กับที่นิ่งๆนะฮะแล้วเราก็ ขันออกอย่างนี้นะครับ ถ้ามันแน่นมากนะครับ เราก็ ขันฝาชามติดไว้ที่แท่นเครื่องที่รถนะครับ เพื่อยึดฝาชามให้นิ่งๆนะครับ ตอนที่เราเสียบเหล็กจะได้ขันออกง่ายขึ้นครับ แค่นี้สเตอร์ของเราก็ไม่มีหักไม่มีบิ่นหรือว่าชำรุดแล้วนะครับ ก็หาเครื่องมือใกล้ๆตัวง่ายๆแบบนี้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เฟืองไม่บิ่นไม่หักนะครับ ไม่ชำรุดครับ ฝากด้วยนะครับ Facebook TatonkSpeed เพจ ScooterDiyThailand by TatonkSpeed นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ